หนาวจ้า
โอ้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ ขณะนี้เราก็มาที่ร้านแม่หวังนะคะ แม่สมหวัง ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ นี่นะคะ เรามาดูนะคะ สวัสดีค่ะแม่หวัง แม่หวังกำลังทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ คือ FC ใจดีเขา เห็นว่าเราเป็นสะพานบุญให้ที่จะไปที่ลุงพลป้าแตนจะไปแจก ภัยหนาวที่เพชรบูรณ์ก็เลย
ค่ะ
เสื้อใส่ไม่ได้นะเสื้อเอวน้อยเสื้ออกน้อยไปนะ38
ซื้อแล้วก็ให้เราเอาไปให้
อ
นะคะ40นะ
ืม
จะร่วม
คะ 38กับ 40 นะคะ
ร่วมกับ ขบวนนี้
ใช่
แต่ว่า
ด้วยใช่ไหมคะ
ร่วมกับใช่จ้ะ
ผ้าถุงนะคะต้องเป็น
โอ้โ
ใช่จ้ะ
ผ้าถุงนะคะ FC ที่
หนี่นะคะ
จ้ะ
สั่งผ้าถุง
ผ้านี้จะ
ใครสนใจ
ไปนะคะ
อุ่นมากนะคะ
ใช่
บอกเอว
แม่
ถ้าใครสนใจก็ผืนเดียวก็ได้
มานะคะเอวเท่าไหร่นะเดี๋ยวแม่บ้านจะ
อ
แล้วก็ไปมอบให้เหมือน
ื มค่ะ
ให้
กัน
เนาะ
ป้าหวังนะ
อันนี้
ผืนเดียว
คะเต
เพื่อนเอา
ก็
ตะขอให้นะคะทำตะขอนะคะ
สั่ง 25 ผืนจ้ะ
ตกผืนเท่าไหร่คะแม่
ผืนละ 150 ค่ะเพราะ
เครื่องกับเอวนะคะ
ผืนละ 150 นะคะ
ว่าเราไม่ได้มีค่าส่งจ้ะเพราะว่าถ้าเราส่งนะมันจะ180 ไง
ผืนละ 150 นะคะ อ
อันนี้เราไม่ได้บืวกค่าส่ง
ม ค่ะ
ส่งอยู่ที่นี่เลย
โอ้โห ผืนละ 150นะคะ
แล้วก็ มันมีสองแบบอันนี้เป็นผ้าพันคอก็ผืนละ
อืม ค่ะ นั่นนะคะ
สมมุติที่นี่เนาะเราส่งนะ
ค่ะ
สองผืน150แต่ถ้าเราไม่ได้ส่งแล้วผืนละ60
ค่ะ
บาทนี่ไง
ค่ะ ค่ะ
เอา50ผืน FC ก็เอา50ผืนจะไปนี้แหละมอบ
อื
คนนั้นก็เอา10ผืน10 ผืนก็ 600ประมาณนี้จ้ะ
ม ค่ะ โอ้นี่นะคะ โอ้โฮ
ต่างคนต่างช่วย
สวยมากแล้วผ้านี้อุ่นมาก
ช่องพี่บ่าวหอม
อุ่นจ้ะ
ด้วยนะ
Channel เลยนะคะฝาก
มันเป็นผ้าฝ้ายทอมือ
เป็นผ้าฝ้ายทอมือจะอุ่นมากเลยนะคะ FC
ใช่ใช่จะอุ่นค่ะ
เลยนะ
บ้านเราเรียกผ้าห่มสีเขา
คุณพบ
อืมผ้าห่มอะไรนะคะแม่
ค่ะคุณพัฒนาคุณแดง
ผ้าห่มสีเขาบ้านเราเรียกนะ
คิดนะคะขอบคุณ
ผ้าห่มสี่
ทอมือ
ค่ะ
เขา
นะคะ เป็นคน
อ๋อ
วันชัย
ทอมือ
นี่นะคะ
คุณเรียบ
ทอมือนะคะ
ลาย
ทอมือนี่นะคะก็
คุณรุ่งรัตน์นะเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
แม่หวังนะคะก็
สี
เบอร์โทรอ๋อเบอร์โทรนะคะ
ทำการแพ็คนะคะ เพื่อที่จะไปแม่ไปด้วยใช่ไหมคะ
ได้แล้วนะเบอร์โทรป้าหวังนะคะเบอร์โทรป้าหวังนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันกลัวไม่มี ที่รถไฟเรื่องของเรื่อง
เดี๋ยวแม่บ้านบอกก็ได้นะคะ
นี่นะคะก็
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะคุณลำดวนนะคะอยู่ในช่องเบอร์โทรป้าหวังนะคะ
ก็เราก็เป็นสะพานบุญอยู่ที่นี่แหละ
นี่นะคะ
063
จ้า
นี่นะคะ
ถ้า
064
ก็
สนใจจะซื้อผ้า
add ไลน์สามารถ add ไลน์ได้นะคะ
พันคอก็ได้นะคะพื้นเดียวก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ค่ะบอกเบอร์โทรค่ะแม่
064 949 7926 นะคะ
เบอร์โทรค่ะ
064 949 นะ
เบอร์โทรก็ 0649497926 ค่ะโทรเข้ามาได้เลยเราก็
7926 นะคะ คุณวารุณีสวัสดีค่ะแม่บ้านหนอมสวัสดีนะคะ
จะไปมอบให้
สายหยุดด้วยนะคะ คุณ
ด้วยเราตนเองแล้วก็ถ่ายรูปลงไปให้เลย
ลำดวนยังอยู่ไหมคะ
อืม
จะส่งให้
ค่ะ คุณลำดวนยังอยู่ไหมคะที่ขอเบอร์
ดูได้เลยค่ะ
อืม
โทรป้าหวังนะคะ
นี่นะคะก็แม่หวังนะคะก็
ผ้าพันคอผืนละเท่าไหร่นะคะ
มี FC นะคะ FC ใจดีนะคะ
<laughs>
ที่จะสั่งผ้าห่มผืนนี้นะคะ
ผ้าพันคอนะคะผืนเดียวนะคะ
ก็ส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวนะคะ
60 บาทนะคะ
ใช่
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ผืนเดียว 60บาทนะคะแต่ค่าส่งนะมันจะแพงนะคะ
ก็ไปกับ ทีมยูทูบเบอร์นะคะ
สองผืน 150 บาทนะคะพร้อมส่งนะคะสองผืนนะคะ
แล้วก็ลุงพลบริษัทรีอานะคะ นี่นะคะ ก็ไปด้วยกันนะคะ
150บาทนะคะพร้อมส่งค่ะนะคะ
นี่นะคะ
ตอนนี้นะคะแม่
สวยงามมาก
ไม่รู้ว่ารถจะไปกี่คัน
บ้านไลฟ์สดไม่มีหัวแม่บ้านนะคะ
แต่ถ้ามีรถไปก็อยากไปอยู่
<laughs> หัวหายนะคะ
แม่น่าจะลงทะเบียนรถตู้ไงแม่
สองผืน 150 บาทนะคะ คุณตวีนะคะ
รถตู้ใครเหรอ
รถตู้ลุงนี่แหละค่ะ ไม่รู้เต็มหรือยัง
โอ้ยมันเต็มหรือยังเต็มแล้ว
อะไรเนาะแม่บ้านอ่านไม่ออก
นี่นะคะ
รับรอง
นะคะ
สวยงามมาก
เต็มแล้วรถตู้นะ
เป็นภาษาอังกฤษ
นะคะ
ไม่เหลือ
นะคะ
นี่นะคะ ก็แม่หวังนะคะ จะ
ยู
ขออภัย
ออกเดิน
ทูบเบอร์
เด้
ทางนะคะ
กกอกก็เต็มแล้ว
อนะคะโอ้
อันนี้ก็จะไปส่งมอบให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ
น่า อ่านออกเนาะช่วยแปลให้
ใช่จ้ะ
นี่นะคะ FC ใจดีนะคะ
แม่บ้านหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
ใจบุญซื้อผ้าห่มนี้นะคะ ผืนละ 150 บาทนะคะเนี่ยค่ะ FC ท่านใดนะคะ สนใจก็สั่งซื้อกับ
คุณลำดวนยังอยู่ไหมคะ
แม่หวังได้เลยนะคะ
จ้ะ
นี่นะคะก็
จ้ะได้เลยค่ะ
คุณลำดวนถ้าคุณลำดวนยังอยู่นะคะ
เบอร์โทรนะคะ
เบอร์โทรนะคะ
นี่นะคะเบอร์โทรนี้นะคะ
สามารถ add ไลน์ได้นะคะ
นี่นะคะ
โทรสายตรงก็ได้นะคะของป้าหวังนะคะ
สิริหวังผ้าพื้นเมืองนะคะ 0649497926 นะคะ
0649497926 นะคะ
0639481157 นะคะ นี่นะคะ ก็เบอร์โทรนี้นะคะ สามารถที่จะ
ตามเบอร์โทรนะคะของป้าหวัง add ไลน์ได้นะคะ
แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ
add ไลน์เข้ามาเลยนะที่ป้าหวังก็ได้นะคะ
นี่ นะคะโอ้สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็แม่บ้านเบาหอมก็
โอเคใส่เลย
มาช่วยขายสินค้าในวันนี้ด้วยนะคะ
จ้ามาช่วยขาย <laughs> ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
นี่ ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้โห ผ้าพื้นใหญ่ไหมคะแม่ขอดูได้ไหมคะ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมห่มได้แบบอุ่นเลยแหละ ถ้าอันนี้มันจะอุ่นเนาะมันจะนี่ไง
นี่นะคะโอ
อ๋อค่ะ
้
ต้องขออภัยนะคะ
150
เนาะมีซับในด้วยนะคะ
ก็ยังมีมาเรื่อยๆใช่ไหมคะแม่
จ้ามีมาเรื่อยๆจ้า
FC เนาะ มีซับในเนาะ
นี่นะคะ มีมาเรื่อยๆนะคะผ้านี้จะอุ่นมากนะคะ
นี่ค่ะอุ่นนะคะ อุ่นผ้านี้เพราะว่าเป็นฝ้ายเส้นใหญ่ๆจะทอเส้นใหญ่
เป็นฝ้ายเส้นใหญ่นะคะ นี่ก็
มันจะไม่เหมือนไหมพรม
สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ผืนละ 150 บาทเท่านั้นเองนะคะ
จ้า
FC นะคะ นี่นะคะก็เนาะ ใครอยากช่วยอุดหนุนนะคะ แม่หวังนะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะ ผ้าจะอุ่นมากนะคะ ผ้าจะอุ่นมาก
ขอบคุณค่ะภาษาอังกฤษ
นี่นะคะก็เนาะ
อ่านไม่ออก
นี่เรามาดูเสื้อ
ผืนเดียวเราก็เป็นสะพานบุญได้
พื้น
ต้องขออภัยนะคะ
ค่ะพื้นเดียวก็เป็นสะพานบุญได้นะคะเนาะเดี๋ยวหนูจะ
บอกตรงว่าเอาเยอะ
อ๋ออันนี้มันเป็นผ้า อันนี้มันเป็นผ้าอะไรคะแม่เนี่ย
เป็นผ้าฝ้าย
แม่บ้านยอมแพ้นะคะภาษาอังกฤษ
เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกัน
จ้า
นี่นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายผ้าฝ้ายโดยเฉพาะนะคะ
จ้าจ้า จะเน้นผ้าฝ้าย
เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ FC
ผ้าสี นะคะ ผ้าสีบอกเอวนะให้แม่บ้านนะคะ
ตัวนี้สวยมากนะคะ แต่ว่าสั้นไป
เดี๋ยวแม่บ้านเย็บให้นะเย็บ
นี่นะคะเนาะสวย
เบอร์เอวนะ ไซส์ไหนนะ ผ้าถุงผืนเท่าไหร่
เนาะ
ผ้าถุงนะคะ
แม่คลี่ได้ไหมคลี่แล้วก็
ผ้าถุงมันมีหลายลายนะคะ FC
หนูจะถ่ายภาพ
เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ FC เนาะ
นี่เป็นครึ่งอย่างนี้
ผ้าพันคอ
นี่นะคะอ๋อ
<laughs> เห็นไหมใหญ่มากเลยห่มแบบหนาว
นี่นะคะใหญ่มากนะคะ FC นี่โอเคค่ะ เนาะก็
อันนี้ทับครึ่ง
สั่งซื้อได้นะคะ FC สวยงามเป็นลายที่สวยนะคะ
ผ้าถุงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะ
ค่ะลายเป็นลายทอเนาะลายทอมือเนาะ
เป็นลายทอมือนะคะ เป็นลายทอมืออุ่นนะคะ
ทอมือ
ผ้าพวกนี้จะอุ่นมากนะคะ นี่
ผ้าถุงนะคะสำหรับผ้าถุงนะคะผ้าถุง
อย่างน้อยเวลาเข้ามาผิงไฟอะไรอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่
อันนี้มาใหม่ๆ
มันก็อุ่น
ใช่
สดๆร้อนๆเลยนะคะ
ด้วยนะคะ
มาใหม่ๆนะ อันนี้
นี่นะคะก็
เป็น
FC ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ เราก็ได้ให้เบอร์โทรไปแล้วนะคะ
ผ้าถุงนะคะ ลายจกนะคะมีซับในเรียบร้อยนะคะ
ทั้งกระเป๋าทั้งอะไรในร้านนี้มีมากมายนะคะ อันนี้แม่บ้านเบาหอมก็มาช่วยขายสินค้าด้วยนะคะ
เนี่ย ผืนละ 500นะคะ 500 บาทนะคะ
น
ลายจกอี่ย่างดีเลยนะคะ
นะคะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะ
นี่ค่ะเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ
คือผลิตภัณฑ์ในการทอมือนี้นะคะ
ลายจกนะคะ
FC
มีหลายลายนะคะ 500 นะคะผืนนี้เนาะ
บอกไว้เลยนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละผืนนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ก็ยากนิดนึงแล้วก็ใช้ระยะเวลานาน
ถ้าลายจกนะ 500 แล้วก็
เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็
เป็น
เดินออกมาแล้วนะคะ
ผ้าฝ้ายนะ
เราก็ดูวันนี้พระจันทร์เต็มดวงนะคะ พระจันทร์เต็มดวง นี่นะคะ เราก็มองเห็นเส้นทางนี่นะคะ เส้นทางที่เราเดินกลับบ้านนะคะ มืดไหม FC มืดไหมคะ นะคะ ก็ FC อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็บ้านนายโพธิเขาปิดบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านแอดก็ยัง ไม่ได้ปิดนะคะ เดี๋ยวเดินไปก็จะปิดบ้านนะคะ นี่ ก็บ้านเฟื่องบุญชูนะคะ ก็ จะใส่ไฟนะคะ ใส่ไฟหน้าบ้านนะคะ ติดดวงไฟนะคะ เพื่อให้ไฟส่องสว่างหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าถ้ามองไปจากด้านนี้มันก็จะมืดนะคะ ทีนี้ถ้าเรา เดินอยู่หน้าบ้านเราอย่างน้อยไฟส่องสว่างนะคะเนาะมันก็ไม่น่ากลัวนะคะ FC นี่นะคะ อ๋อเปรี้ยวนอนอยู่ตัวเดียวเหรอลูก นี่นะคะจะเปรี้ยวนะคะ ก็นอน รอพ่อรอแม่นะคะเนาะ พ่อแม่ก็ไปถ่ายคลิปนะคะ เนาะ เปรี้ยวก็จะนอนรอนะคะ นี่นะคะ เราก็มาดูนะคะ ด้านข้างนี้ เราก็ปิดให้หนูนาพาไปดูแล้วนะคะ ปิดให้หนูนาพาไปดูนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้เห็นนะคะ เป็นไงคะ ก็ทำให้ ตรงนี้นะคะ เวลาฝนตกมานะคะ ฝนก็สาดนะคะ แต่ว่าสาดก็ไม่เข้าเต็มๆนะคะเนาะ ก็ยังมีตัวนี้บังแล้วก็บังลมได้ด้วยนะคะ อย่างน้อยเปรี้ยวก็จะไม่หนาวนะคะ นี่นะคะ ค่ะโอเคค่ะ นี่นะคะ ก็สวัสดีนะคะ ฝากช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ